เศษคุณกำลังฟังเพลงสากลที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่เช้าวันจันทร์วันนี้ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะเหลือผู้ ที่จะมีโอกาสได้รับสิทธิ์ คนละครึ่ง plus เหลือตัวเลขเพียงสามล้านเศษเท่านั้น เวลาเดินเร็วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะร่วม ลงทะเบียนนะคะสามารถที่จะรีบลงทะเบียนกันได้ผ่านแอปเป๋าตังใครที่เคยได้สิทธิ์แล้วก็ค่อนข้างจะมีความยุ่งยากน้อยกว่าคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันค่ะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเช้าวันนี้ Indie Society นำเสนอข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคมข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในเช้าวันนี้นะคะเป็นโครงการดีๆที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะขอรับทุนเพื่อพัฒนาธุรกิจเป็นโอกาสดีของบัณฑิตใหม่หรือคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจค่ะ พี เอส ยู บี ไอ ซี เปิดรับสมัครนะคะผู้สนใจเข้ารับทุนพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์และทดสอบตลาดวงเงินสนับสนุนสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาทภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะการันตีด้วยรางวัล The Best of เท็ด Fellow ภาคใต้นะคะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หนึ่ง วันนี้จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะอยากให้ทุกคนได้ติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมนะคะคลังเลือดโรงพยาบาลมอหาดใหญ่ตอนนี้ขาดแคลนขั้นวิกฤตโดยเฉพาะกลุ่มกรุ๊ปเลือดนะคะของอตอนนี้ที่กำลังขาดคือเลือดกรุ๊ป B นะคะแล้วก็เลือดกรุ๊ป O เพราะฉะนั้นใครที่มีสุขภาพดีขอเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของการให้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สำหรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะโดยสามารถที่จะไปบริจาคได้ ทุกวันที่คลังเลือดมอเปิดบริการ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุด นักขัตฤกษ์เปิดให้บริการ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่ สิบห้านาทีและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ คนฟังคะ เป็นอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ วันนี้เราจะมีข่าวที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ของเราได้ฟังเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเราเชิญชวนคนหาดใหญ่ท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์ชุมชนทุ่งตำเสาสนุกและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแนะนำบ้านวังพา สถานที่ที่จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์เติมพลังใจในวันเดียวเหมาะสำหรับการเติมเต็มวันด้วยความสุขแบบครบสูตรมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีสถานที่มีบรรยากาศหลากหลาย ที่อยากจะเชิญชวนให้คนฟังไปร่วมกิจกรรมนี้กันนะคะ นี่คือการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวภายในอำเภอหาดใหญ่ของเรานั่นเองค่ะและช่วงนี้ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา โปรโมชั่น สาม หลังสุดท้ายราคาพิเศษ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society F M.
สนับสนุนรายการ Indy เอฟ เอ็ม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่